โอ้โหครับ คลิปนี้ครับ เจอกันที่ต่างประเทศครับ
หายใจลึก
นะฮะ โอ้โห ความสูงระดับสูง 3,600 นะฮะจากระดับน้ำทะเลนะฮะ ผมต้องพึ่งนี่ฮะ กระป๋องออกซิเจนด้วยนะฮะ อย่างนั้นไม่ไหวนะฮะ ขึ้นมานะฮะต้องพกถังออกซิกระป๋องออกซิเจนด้วยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวพูดแล้วขอปืดก่อนฮะ ต้องปืดตลอดนะ โอ้โห นะฮะ เกิดมานะครับ จากท้องพ่อท้องแม่ <laughs> ก็เพิ่งเห็นนะฮะ ว่าจะพาเจ้ากองเจ้าก้ามาด้วยนะฮะทริปหน้านะฮะมาวิ่งเล่นหิมะนะ อ๋อ ความสูงอยู่นั่นน่าจะ
ๆ在那儿打的
ตรงโน้นน่ะ 4,000 กว่านะฮะ 4,800 เลยนะฮะ ตรงโน้นนะ จากระดับน้ำทะเลนะฮะ 4 กิโลเมตรนะฮะเกือบ 5 กิโลนะฮะ จากระดับน้ำทะเลนะ มันมีเนื้อนะอะไรนะ
จามรี
จามรีด้วยนะฮะ เนื้อจามรี จามรีนี่เหมือนวัวเลยฮะ ขนเหมือนวากิว เหมือนแองกัสเลยฮะ เดี๋ยวจะลองไปชิมเนื้อดูนะฮะ แค่ไปเอามาให้หน่อย
มีคนชิมแล้วเขาบอกว่ามันก็เหมือนเนื้อวัวนี่แหละ เป็นเนื้อต้มเฉยๆเลย
ก็มา อยากชิม มาสักอันหน่อย ซี่หน่อย อ๋อ ถ่ายรูปจน ไม่รู้ว่า ความจำจะเต็มหรือเปล่านะของโทรศัพท์นะฮะ รถก็ ฉวัดเฉวียนนะฮะขับขึ้นมา โอ้มองข้างทางนะฮะมีแต่เหวนะ โอ้ตกไปนี่ไม่เหลือนะฮะแม้แต่รถก็ยังไม่เหลือนะอย่าว่าแต่คนเลยฮะ รถไม่เหลือซากนะฮะถ้าตกลงไป มีแต่เหวนะฮะโอ้
เดี๋ยวให้ลองไปซื้อดูนะ
ใช่ใช่ลองซื้อดูเอาเนื้อวัวนะ ซี่โครงอ่ะแบบซี่โครงอ่ะติดซี่โครงอ่ะ
ถ้ากินไม่หมดอ่ะทิ้งเหรอ
เอาอันเดียวทิ้งเลย มาชิมดู อ๋อ ผมลุกไม่ไหวนะฮะยอมรับนะ <laughs> ขอลุกเดินกัน ผมลุกไม่ไหว <laughs> ผมเดินไม่ไหว เนี่ยสาวๆก็ถ่ายรูปกันนะ ผมเดินไม่ไหวนะ โอ้โห ไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องมาตกอยู่ในสภาพนี้มาก่อนเลย ลุยที่ไหนลุยได้ทุกอย่างอะ มาเจอระดับความสูงเข้าไปเรียบร้อยฮะทั้งรถ ก็ขับขึ้นมา โอ้โห ทั้งยาแดงก็ซัดเข้าไปวันนี้3หลอดแล้ว ยาแดงหรือยาทิเบตนะฮะซัดเข้าไป3หลอดแล้วก็เนี่ย ต้องติดตลอดนะฮะนะ ติดมือตลอด ไม่งั้นไม่ไหวนะ พูดแล้วก็สูดปื๊ดก่อน โอ้โห เนี่ยมาแล้วฮะ เนี่ยมันมีร้านฮะร้านขายพวกนะ หลายร้านฮะต่อกัน นะตรงนี้นะ
เออเฉอเออเฉอให้เราไปร้อยให้12 บาท
12 บาทเหรอ
ใช่
เงินไทย12 บาทเนี่ย
อีเออไม่12 หยวนพูดผิด อีเออซื้อก็คือ10ก็คือ12เฮ้ยเอ้ยเออซื้อ20 หยวนเฮ้ยแพงอยู่นะ
นี่ฮะ
20 หยวนคูณห้า
มาแล้วฮะ1 หยวนเท่ากับ5 บาทไทยนะฮะ
ห้าห้าห้ายี่
นี่ฮะ
อ่ะแค่เอา
โอ้โหนี่ฮะ
มีน้ำจิ้มมีอะไรเลย
ไม่มีไม่ต้องน้ำจิ้มครับลองเลยเนี่ย โอ้โหนะฮะเนื้อจามรีนะฮะโอ้โห นี่ฮะ ซี่โครงนะฮะโทโมฮอคเลยครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมลองชิมดูนะฮะ
อ่ะหาย
อืมครับมิ้น
มีรสชาติไหม
ใช่ครับ มันจะหยาบๆหน่อยนะ อืม
สักครั้งในชีวิตบอก
โอ้ อืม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  <laughs> สิบไก่
ให้หมด 20 หยวน
80 บาท
อืม เอา
ทำไมอะ ทิ้งเหรอ เอาใส่กระเป๋าไว้กินบน เอาใส่กระเป๋าไว้กินเอาไว้กินที่โรงแรม <laughs> เผื่อหิว
เอาใส่ถุงอะ
ห่อไว้นี่ เนี่ยถ้าเราเอาไปทิ้งเขาจะว่าเราไหม
เอาไว้นี่เอาไว้กระเป๋าเนี่ย
ใส่กระเป๋าเมียดี
เอา
กระเป๋ามันเต็ม
เอาใส่นี่
ถ้าเราบอกเลยยิ่งแบกยิ่งหนัก ยิ่ง เนี่ยเขาอยากถ่ายรูป เขาเห็นคนหนึ่งอ่ะเขาถ่ายตรงทางขึ้นอ่ะมันจะไม่มีคนเลยเนาะ
นู่นนะ โอ้โห โน่นทางโน่นนะ หิมะนะฮะตรงโน้น ยอดเขาโน่น
เนี่ยอยากถ่ายตรงไม่มีคน
ใช่ครับ หาตรงไหนตรงไม่มีคน
โขดหินเนี่ยปีนได้ไหม เนี่ยหินตรงเนี้ยไม่ใช่ข้างโน้นนะหินตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
โน่นเดินไปจนสุดเนาะ
ได้ไป พิสูจน์แล้ว
หินตรงนี้ก็ได้อะ
อ่ะเดี๋ยว ถือกล้องแป๊บนึงก่อน เดี๋ยว